อันนี้ไว้เนาะบ่บ่ใส่ทอไว้นี่ขาด
โอ้ยขาดแล้วขนาดมันรู้ใส่ท่อให้พุ่นน่ะ
เป็นระหุยลงไปเบิดแล้วนี่ ครับ
ขนาดอยู่หั่นน่ะ
ไหลบุญๆอยู่นั่น
เออวันนี้หาดินใส่ก็บ่มีบัดนี้ ก็เจียวอันตอกลักแล้วเจียว
ครับ
คุย แบกขุนมาแก้ขุนมาใส่เลี้ยงเลี้ยงไว้เอา
เออ
ไม่เอาแม่โก้จกจกขึ้นมาเห็นเป็นทางไง
ครับครับ
วันนี้บ่ทันได้มาตัดอีกอยู่ในหกที่ที่
<laughs>
งวดก้อนนี่
ครับ
ปีไก่เด้มันไป
อ๋อฮะ
โอ้ยมันหล่นหมดดิน้ำนี่ระบายบ่ทันนี่
ครับพ่อ
ห้อมนี่มันแห้งเนาะ
แห้งอยู่นะครับพ่อมันขึ้นมาพุ่นอ่ะแต่ถึงโน่นไห้พุ่น
เออพุ่นมาแต่พุ่นน่ะ
ฮะ
เพิ่งเพียงพุ่นน่ะเพิ่งเพียงขาดพุ่นน่ะ ไปหมดเลย
เออโอ้โหนั่นน่ะ
พวกมันโน่นไปอันอยู่พุ่นพุ่นน่ะ
เอออ๋อ
อยู่หันกระยานอยู่นั่นเขาอีเตี้ยน่ะ
เออฮะฮะ
ต้องไปเลยล่ะท่านมองว่าเปิดเลย
เออบ่เปิดบ่เปิดบ่บ่เปิดมาอีกหน่วยหนึ่งนี่
พวกมันขาดอยู่พี่อีกขาดอยู่พี่อีกเนาะ
ครับพ่อ ฮะ
ปีนี้แม่ ฝนมาลากลาเนี่ยบัดนี้
หลากหลาเออ
เรื่องเขาเพียงหญ้าเพียงพุ่นน่ะ
ครับ
หญ้าหลายเด้ที่เด้นี่เพราะมันบ่มีหญ้าเด้ ฉีดยาสามเที่ยก็บ่ตายเนาะ
<laughs>
นั่นคือมันตัดบัดนี้
อ๋อครับพ่อ
ตัดหญ้าแล้วไข่อยู่บัดนี้เขามันขึ้นทั่วบัดนี้หญ้า
พ่อพ่อตัดจากไหนตัดใบมันบ่
ตัดเพราะมัน บืนอยู่พี่เนาะเขาตัดประมาณจะเที่ยงน้ำละ
ครับ
ตัดนี่
อ่า
มันตัดวังได้สามสี่ให้บ่มื้อนั้น
อ๋อให้ให้มันมีแต่เข่าขึ้นบัดนี้
เออบัดนี้หญ้ามันสิขึ้นบ่ทันเนาะ
ครับ
เออ
ก็ติดเข่าท่วมเข่าท่วมหญ้า
เขาขึ้นไว้กว่าบัดนี้นั่นน่ะทรงงามอยู่นั่นซุมนี้บ่ได้ตัดบัดนี้
ครับ ฮะ
ยังเหี่ยๆอยู่นี่
<laughs> เออ
เอ้ยน้ำก็น้ำโพน้ำโพนี่นี่แต่ว่าบกคนมาไถมันคือบ่กวานเขาสินี่
ครับ เออ
โอ้ยงามบ่ดีเนี่ยเขาหน้าเป็นหน้าเหี่ยตะโดดแล้วเนาะ
น่าเหี้ยโอ้แต่โดน
นี่เฮ็ดตัวนี้เป็นนี่ก็บ่ได้หน่อยนี่นี่แหม
ครับซ้ำบ่มีผู้เฮ็ดจักเที่ยแล้วนี่
เออบ่มีมันไถไว้บางอันมันหกมันเอารถมาบุกเบิก
ครับ ครับอืม
มาบูเลยมันไถไว้ง่วน
มาไถปลาน้ำ
อืม มันมีผู้เฮ็ดดีๆมันห้วย
ครับ
ได้กินอยู่ดิแม่นบ่
สิสิได้กินอยู่แล้วบ่
โอ้ยได้กินแล้วพูดฮอดพูดได้พุ่น
<laughs> เนาะอันนั้นของผู้ใดของยายงามบ่ทั้งเทิง
เออมันตะเลิดเพิ่นงามเพิ่นตะกี้มันเป็นป่ากันเนาะ
โอ้เป็นป้านั่น
ป่าจังซี่แล้วนี่
โอ้ยผมบ่ว่าสิเฮ็ดนาได้จักเที่ยได้อันนั้นน่ะ
บัดนี้เขามาบุกเบิก
โว้
เขามาปั้นกันแท้บัดนี้ รถไถสมเฮานี่แหล้ว
<laughs> ครับ
หมอเขาเจ้าจ้าง
เออ ฮะฮะ
เออ นี่พอป่วยบัดนี้มันดูหญ้ามันเอาเอาบ่ได้เลยป่วยว่าหั่น
อ๋อครับครับ
เออปล่อยเลยนี่ก็ปล่อยเด้ให้หน้านี่
ครับ
มันก็เลยมา
ฮะ
ถึงที่เลยมาตัดเบิ่งเดี๋ยวผมตะกี้เบ้ยเดี๋ยวบ่เห็นหยังปีนี้เห็นว่าหกเบิดทุกปีนี่เปลี่ยนดีดีเด้
<laughs> ครับ
มันสิหกแต่นี่ละ
ฮะ
ยังบ่มีคน
บ่
นั่นเนาะ
เออบ่มีคนเอาเอาเอาบ่ไหว
อืม เอาบ่ไหวบักคนมันก็หลายทงของมัน
เอาบ่ไหว ครับ
มันมาไถไว้ไถไว้งัว
ฮะ อืม จ
มันเฮ็ดมีผู้เฮ็ดดีแล้วเศร้าพุ่นน่ะพูนผงเป็นไร่นาไปเนาะไร่นาเก่าที่ซุมื้อก็ได้
ครับ ครับ โอ้ ไร่ ไร่นา ถ้าผมเป็นเด็กน้อยมาหาใส่
เออ
ใส่เบ็ดใส่หยังอยู่เทิงเทิงพู้น ฮอดพู้น
พูดแล้วไร่นาฮอด
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาก็เฮ็ดไปฮอดพู้นเนาะฮอดหนทางพู้น
พูดหนทางพู้นแล้วเออแดนพู้นเลยเลย
ครับ เป็นทาง ทางโพเก่าพู้นแต่กี้
เออนั่นแหล้วเป็นไร่นาไปหมด
ครับ
คนบ่หัวก็มาเฮ็ดบ่บ่เฮ็ดวังใดบางสองสามปีตะกี้นี่แหละบัดนี้
<chuckles> ครับ
ได้ข้าวเจ้าบ่ได้หน่อยนี่มันก็ได้
เออ
ทุกคน
ครับ ๆ เฮ็ดบ่ไหวคือกันแหล้ว
เออบ่ไหวธรรมดามันน้ำหอมนี่มันแห้งอยู่เนาะ
ครับ แรงแรง โอ้ ลงมาแต่พู้นน่ะผมว่า
พูดอะมาแต่พุ่นได้บ่ได้ปานผู้กล้าเขาติดบ่ดี
ยอด เออ <laughs> ลงนี่ ลงนี่ลงนี่ลงนี่ไปไสบัดนี้
เออนี่แหล้วลงมานี่หมด
ลงนี่บ่มีหม้องไปก็มาพี้แล้วบัดนี้ <laughs>
นี่พี่แล้วบัดนี้เออ ทางหมอกจ้อยก็มาลงมาถามมันนี่เด้
อา
พ่อก็ระบายกัน
อ๋อ ของ ของพ่อก็ ของอ้ายจ่อยก็ลงนี่คือกันลงหาพ่อคือกัน
เออมานี่แหล้ว
อ๋อ ลง
มานี่
ลงหั้นเนาะ ลง
อันเดียว
กกไม้หั้นเนาะ
เออว่ามันหอมต้นไม้
ครับ
สาเป็นสาตะกี้มันเป็นไร่นาเนาะ
ครับ
เขามาขุดสาสองหน่วยสามหน่วยพุ่นอยู่เทิงพี่ก็สอง
อา ครับ ครับ
โอ้ยบ่ผ่านขุดสายังสู่จอน้ำ
บ่ผ่านแล้วพ่อคุมื้อนี้
จอน้ำใส่แผงโซลาร์เซลล์
ครับ ครับ
ดี
เพราะว่าสาก็แพงเดะ โซล่าร์ก็บ่แพงปานใดบัดนี้
โอ้ยแพง
โซล่าร์เอ่อ
โซลาร์เซลล์เนี่ยเขาเขาเจาะสมมุติว่าเขาเจาะ
เออ ครับ
เขามีไฟฟ้าเขาก็ใช้ไฟฟ้าเอาเอาซัมเมอร์ลงไปแค่หมื่นหนึ่ง
ครับ อาครับ
มันพอลงอยู่หั่น
อา ครับ
พอไฟเสียนี้ไปฮอด
อา
เนาะ
ของพ่อเจาะแล้วแม่นบ่
เจาะแล้วเจาะสองบ่อแล้ว
โอ้ <laughs> สองบ่อเลยเนาะ
เออบัดบ่ติดข้องนี่เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์บัดนี้
เลิก อา เลิกปานใดพ่อ
ประมาณจักสี่สิบห้าสิบเมตรนี่ล่ะ
ห้าสิบก็ฮอดแล้วแม่นบ่
เออถึงแล้วรอดนี่
เบิด เบิดมื้อเลยแม่นบ่ครับบัดนี้
บ่แล้วมันจ่อข้าวเดียวนี่
บ่ น้ำ น้ำ
โอ้ยสูบใส่พบหัวกระปิดมันฝนตกน่ะ
น้ำเบิดมื้อ โอ้ ส่ำ ส่ำน้ำบาดาล
เออสำน้ำบาดาลมันโน่นเฮาแล้วน้ำไหลอยู่ซั่นล่ะเฮาปุยเปิดไว้เลยโซลาร์เซลล์
บ้านหนองโนเราตั่วหั้น เออครับๆมันฮ่อมเดียวกันเนาะ
นี่ตัวนี้พุ่น
นี่เนาะ ฮ่อม
บ่ซื้อหอมพุ่นนี่ได้หอมพุ่นไปพุ่น
ครับอ๋อ
เป็นหน้าคุ้ยพุ่นเนาะ
อ๋อ ครับพ่อ
นี่เด้อันผู้แหวงเพิ่นจ่อโน่นนี่เด้กับอันผู้เข้มพระเจ้าจ่อออกหมด
ครับ อ๋อ ของ ข
ของผู้แหวงห้าหมื่นบ่เพิ่นสิหาแผงเนาะ
ของปู่แหวง อ้อ
น้ำเพิ่นสบายเลยเด้เดี๋ยวนี้แรงบ่ว่าแรงว่าฝนเลย
โอ๊ย ห้าหมื่น
เออห้าหมื่น
โอ้คุ้มค่าแล้ว โอ๊ย ขุดสระหน่วยหนึ่งเท่าใดแล้วเนาะคุมื้อนี้
อุตสาหมันนึงก็ห่วยแพงอยู่แล้วเออ
แพงน้ำบ่มีเติมเดะบัดนี้
บ่อยบ่แล้วอันนี้เขาปล่อยสบายแล้วก็บ่เปลียงเนี่ยทีเนาะ
<laughs> ครับพ่อ
อืมเขาเจาะแล้วก็พอเลย
ครับ
เนี่ยเนี่ยที่เป็นไรเด้
เอ้ย
อุตสาหนี่
เป็นไรแล้ว
เออเขาเปลียงเนี่ยที่เขาอีกสู่เขาเจาะน้ำบาดาลบ่ได้
เปลี่ยงอีกเป็น
อืม
คู่สามาโลกโปกเปกไปยากมายากอีกบัดนี้
เอ้ ยนี่ผิดเป้าเลยว่า
ครับ
แต่ว่าเสียเขามาเจาะอยู่เจาะก็สิเจาะล้อสารล่ะแต่ว่า
ครับ
เขาใส่แผงโซลาร์เซลล์แล้วเขาสิดึงขึ้นไปหันแม่นบ่
ครับ
ของพักน้ำเนาะ
ครับ
เขาสิปล่อยลงมาก็ได้เห็นบ่
ดึงดึงเราเราเฮ็ดถังแล้วเราค่อย
เออ
เฮ็ดใส่สวนใส่หยังเรา
อืมสบายนะ
เออเหมาะดีอยู่ครับพ่อ
มียังอยู่นี่ล่ะบ่ได้เจาะ
ครับ
จ้อยก็บ่เจาะ
อา
จ้อยสามันบ่จะว่าลูกแต่ว่านี่มันก็จกดินี่
ครับ
มองไปเขาเจ้า หอมเขาคนเนี่ย
อ๋อ เฮ็ด เฮ็ดคือพ่อนี่บ่
เออโว้ยฟองบักใหญ่เลยดิเนี่ยคู่คู่ครึ่งหนึ่งยนแม่นนี่น่ะแดนกัน
อ๋อ ครับครับ
โอ้ยน้ำให้ว่ากุ้มแรงเลยน้ำมัดปีมัดฝนเลยนี่น้ำมัน
<laughs> ครับ
มันเฮ็ดหน้าแต่พุ่นตัวนี้มันเลี้ยงงัวตัว
เออ ครับ
นั่นน่ะฟาร์มงัวมันอยู่
อาครับ คันปล่อยให้มันร่วงบ่ขาดก็สิไคอยู่ดอก
แม่น
<laughs>
เนี่ยมันใส่ท่อระบายอยู่โน่นมันไหลเอาสิจัง
อ๋อครับ
เนี่ยน้ำมันไหลออกมันนี่ก็มันนี่
ครับ
มันบ่ปล่อยลงมาหันได้เพราะหันเพิ่นปิดแล้ว
ครับ
ปล่อยลงมาพี่ออกนี้
เออ ครับ
คันบ่ไหวท่อบืนบ่ไหวพอจะมาใส่อีกบัดนี้
ครับ
คันซั่นมันบ่ได้มันสิมันสิขาดพี่เด้คันขาดเฮาเที่ยวบ่ได้เด้เนาะ
เออ อา อา ครับ โอ้ ปี ปี ปีแล้งมันก็ไหวอยู่แล้วปีปีฝนจั่งซี้บาดนี้
แม่น นี่แหล้วมันมาลากล่ะนี่กำลังหาด
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็ขาดท่ออยู่นี่
ครับ
สองว่าเพิ่นบัดนี้เนี่ย
โอ้
ที่ก่อไฟตรงข้ามกันเลยนี่
ย สิบ่ได้เอารถพู้นหรือมาเฮ็ดบาดนี้ยามแล้งพู้นแหล้วบัดนี้
รถแล้วปีหน้าพุ่นแล้ว
ครับ
แล้งเขาก็เล่าแล้วพุ่นแล้ว
โอ้ยสองวานี่แบกบ่ไหวเด้อ
โอ้ย
ครับ
แล้วดินอยู่หั่นล่ะใส่ถุงปุ๋ย
ครับ
มาว่างว่างบัดนี้เอาผ้าถุงปุ๋ยปูนั่นให้มันหล่นเอาดินั่น
อา
พอปูนอยู่หั่นแนวมันยาบ่ได้บ่ได้ยามันเนาะ
ครับ
ปล่อยออกไปก็ดันตีผงดินใต้มันคือดินเหนียวเนาะ
ครับ
ตีผงมาพุ่น
ไปไวคราวเดียว
เพื่อพุ่นประกองอาญาอยู่ท่อปูน
<laughs>
ปล่อยถิ่มตัว
ครับ
อุ้ยเดี๋ยว
เออ ๆ ๆ
น้าหอมนี่มันแห้งปีนี้น้ำอุ้ย
ปีปีนี้แรง ปีนี้แรง
อืมมันมาเลี้ยงมาหันเด้มันมาตัวบางใดๆนี่ดิเสร็จ
ครับ ครับ ครับ
มันเลี้ยงไงว่าบ่มีเขาเด้เลี้ยงเฮ้เด้
ครับพ่อ
โอ้ยตายได้เขาหรือหญ้าเพราะหญ้าวะนี่
ครับ
ยาก็บ่ได้ฉีดคุ้ม
อา
ตายวันนี้ว่าเนาะวันนี้
เออ
เลยมาเอาปุ๋ยมาวัน
ครับ
อันนี้เขามันใส่ข้าวเจ้านี่
อา
มันเฮ็ดได้กินนี่ก็งามเด้คันคนเฮ็ดบ่มันบ่งามนี่นี่
เออๆได้ กิน ๆ <laughs>
มันมีรถไถมันเฮ็ดที่ที่มาเฮ็ดดันขึ้นน่ะเนาะ
ครับ ครับ
ได้เฟี้ยงไว้ใส่งัวมันบ่ยามนี่เนาะ
ครับ อืม
เฮ็ดเรื่องกี่ได้สองให้สามให้ก็พอกินแล้วนี่
พอกิน
เออเขาสามสิบสี่สิบถุงได้เด้นี่
ครับ ครับ
นี่แหล้วบ่นั่นเด้
เออครับ ๆ ๆ
ดินมันบ่เฮ็ดโดนมันสิงามมันบ่เฮาบ่จำเป็นเฮาสิมาใส่ปุ๋ยเท่าใดดอก
ครับ เออ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลาย ปุ๋ยก็แพงอีกปีนี้น่ะ
โอ้ยแพงสอบหนึ่ง
พันห้า พัน
พันพันห้าพันห้าห้าสิบบาท
พันห้า ครับ
ก็ซื้อมาสามถุงมั้ง
ครับเออ
นี่ยังโบ้ยบ่เอาอีกแล้วดอกก็หวานจังนี้ก็พอแล้วเออเออ
<laughs> พอๆๆเออ
ปุ๋ยอันเฮาปุ๋ยชีวภาพรองพื้นนั่นถุงหนึงก็สามร้อยสี่ร้อยเนาะ
ครับ
ก็ดีเฮาห้องพื้นไว้แล้วเฮาบ่ได้เล่นเคมีหลาย
ครับ
เพราะว่านี่ซุมเกษตรเขาว่าเล่นเคมีนี่มันเป็นดินดินด้านไว้แข็งว่าซั่น
อืม ได้ยินเขาว่าอยู่พ่อ
เออ
ว่ามันด้านไว
ปุ๋ยชีวภาพนี่เฮามาหว่านหว่านรองพื้นเฮาก็ปั่นนะเฮาก็
ครับ
หว่านเขาแล้วเฮาก็ปั่นเนาะ
ครับ
งามโดนมันหน้าลมคือหยังนี่
ครับ
งามงามโดน
เออ
อันนี้บ่ได้เพียภาพก็บ่มีแล้วนี่แม่นปล่อยก่อนปีรุ่นจังไงคันแท้บ่มีนี่ทิศนี่
<laughs> เดี๋ยวก่อน อ๋อ บ่มีกันแดดแล้ว
เออมีแต่คันต่อแขนนี่เนาะน้ำที่ลวดไปเลย
<laughs> อ๋อ ครับ พอ
ว่าสิปีหน้าว่าสิเฮ็ดใหม่ว่าสิโละ
พอ พอมีน้ำ ครับ
สองให้เป็นให้หนึ่งนะเฮ็ดคู่แดนเขาใหญ่ๆเฮ็ดคู่ใหญ่ๆขึ้นมาเนาะ
เออ อา ครับ ครับ
เฮ็ดให้น้อยหลายขับรถไถมัน
อือ ๆ